สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงยามบ่ายๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหมกไก่ เหมือนยายมงสิหมกไก่ไว้ให้กินแลง หมกไก่ใส่หัวปลีนี่ค่ะ เป็นเนื้ออกไก่ที่ติดมัน นี่ก็หัวปลีค่ะ มีหัวปลีอยู่ดอกหนึ่ง สิหมกใส่ไก่ ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ นี่จ้ะคือวัตถุดิบ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมก ก็มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ซอยค่ะ หมากพริก นี่ค่ะคือวัตถุดิบ ยายมงก็สิลงมือตำตะไคร้ ตำเครื่องหมกก่อนค่ะ มือตำตะไคร้ก่อนค่ะ
เอาไฟมาแล้ว อันนี้พัดลมหมุนตื้อๆแล้วนะ
พัดลมหมุนอยู่
ไม่หมุนแต่ไหน
นี่อย่างไรเนี่ย นี่น้องที่ไป
ใครเกี่ยวผู้ไทย รู้อ่ะ เย็นดอกบัวที่มันเป็นบัว
ตะไคร้แหลกก็ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริก
อันนี้คือหยัง
กระเทียม หัวหอมค่ะ
อ้าว เฮียนเฮาซื้อแล้วบ่นี่ เป็นซอฟต์ปูมันสิมาซอยกันเนาะ
เครื่องหมกแหลกแล้วก็สิซอยปลีมาตำใส่ค่ะ ซอยปลีแล้วก็สิมาตำเลยค่ะ เอาน้ำปลาหยอดใส่ก่อนค่ะ เพื่อให้ปลีถืกความเค็ม ปลีสิบ่ได้แหลค่ะ เพราะว่ายายมงบ่ได้แช่น้ำ ปลีแหลกอ่อนนุ่มแล้วก็สิใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้ออกไก่ติดมันนำพร้อมค่ะ ซอยต้นหอมผักชีก่อนค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ค่ะ ต้นหอม ผักอีตู่ ผักชีค่ะ ยอดผักอีตู่เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาลงใส่ครกเลยค่ะ ผักอีตู่ ต้นหอม ผักชี นี่ค่ะ แล้วก็ปรุงเคียงค่ะบัดนี้ เคียงด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าช้อนกว่าๆ น้ำปลาค่ะ รสดี เพื่อความนัวค่ะ เกลือค่ะ ผงชูรสลงไปเลย คนให้เข้ากันแล้วก็ ตำอีกรอบนึงค่ะ ใส่ไข่เพิ่มลงไปจักหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง ตำเข้าไปอีกให้เข้ากันค่ะ แล้วแล้วค่ะ พร้อมที่สิเอาไปหมกใส่ใบตองได้เลย แล้วก็สิไปนึ่งตั้งไฟค่ะ นี่ค่ะตำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเอาไป หมกใบตองแล้วก็สิไปนึ่งไฟตั้งไฟค่ะพี่น้อง ไปลงมือหมกเลยค่ะ
ได้ยินชื่อว่าได้หลายมื้อ
ค่าจ้างมื้อละล้าน
จ้างคนมื้อละล้าน
นี่มีคน เอามันคือให้หนีแต่ทาง
ไปงานไปนั่งเฝ้าแมว เอ๊ะก็ป้าดอยไปสิไปนั่งเฝ้าแมว เนี่ย พอดีไข่เคียงเหมือนหมก
ยายมีอันไกลว่าฝนมันเป็นตั้งกระตัง
นั่นไปเอารถเขา เอารถเขาลง
29ข้อหาเจ็ด ควร เฮ้ย
คุยกันหน่อย หาชีวิตไว้เสีย
หมกแล้วแล้วค่ะ ต่อไปก็สิเอาไปนึ่งค่ะ แล้วแล้วจ้า นึ่งหมกไก่ใส่หัวปลีของยายมงก็เสร็จเรียบร้อย มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ นึ่งหมกไก่ฮ้อนๆ ใส่หัวปลีค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ